ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะพีพีกันนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือวิสิตพันวา มากับบริษัท Love Andaman ค่ะ ก็จะไปเที่ยวเกาะพีพีปิเละลากูนนะคะ แล้วก็เกาะไผ่นะคะ ทั้งหมด 3ที่เลย หรือว่ามากกว่านั้นไม่แน่ใจ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ไปดูกันจ้า
ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Today we have two tour guide. The first one is me. My name is Iris, IRIS. That is my name. And
Nookie. Oh, you can remember my name, Nook, Nook.
okay. จุดแรกเลยน้องจะพาไปที่พีพีเลนะครับเกาะพีพีเลเลยนะฮะสำหรับเกาะพีพีเลตรงนี้นะฮะเต็งขาไปทำอะไรนะฮะไปที่ไฮไลท์ของทริปเราเลยนั่นคือปิเละลากูนนะฮะปิเละลากูนตรงนี้เราจะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะเต็งขา1 ชั่วโมงกิจกรรมหลักจะเป็นการนั่งเรือหางยาว หรือว่าภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าเรือหัวโทงนะซึ่งเรือตรงนี้นะเต็งขาจะเป็นแพ็กเกจเสริมนอกเหนือจากแพ็กเกจหลัก
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วค่ะกำลังจะออกเดินทางไปเกาะพีพีนะคะ
ครับสวยนะครับเวลาแดดออกพอดีเลย
ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นเรือหางยาวมาแล้วค่ะ ไปกำลังไปที่ปิเละลากูนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
หนึ่งสอง สวยครับมุมนี้สวยมาก บังแดดนิดนึง หนึ่งยกมือสูงอีกนิดนึงโอเคหนึ่งสอง
ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ปิเละลากูนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหาดเล็กๆนะคะ สามารถลงมาเล่นน้ำได้ถ่ายรูปได้ ขอบอกว่าถ่ายรูปสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กลางทะเลค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายปลานิโมอยู่ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกินข้าวกันนะคะ หลังจากที่ไปดำน้ำมานะคะ มาที่เกาะพีพีมากินข้าวจ้ะเดี๋ยวส่วนอาหารเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Birthday จะพาไปเดินรอบเกาะพีพีให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศรอบเกาะพีพีเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อันนี้โรตีอร่อยนะฮะคุณพี่หา
เอาสั่งเลยค่ะ
น้ำปั่นก็มีนะฮะ
ฮะเอาอะไร
เบอร์13
โรตีเหรอ นมน้ำตาลใช่ปะ เอาปะ
โรตีไมโล
เอาโรตีไมโลอันนึงอะค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็มีกาแฟไหมแล้วก็กาแฟแก้วหนึ่ง
กาแฟเป็นกาแฟเนสนะ
ได้ค่ะได้
กาแฟ
ค่ะได้แล้วนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศบริเวณเกาะพีพีค่ะ คนก็มากันคึกคัก ก็เดินอยู่บริเวณ เกาะพีพีนะคะเกาะพีพีดอนนี่เป็นบริเวณที่แบบขายของ นี่ค่ะ มีร้านเต็มไปหมดเลยของกินน่ากินมากนะคะทุกคน แวะกันมาได้นะคะที่เกาะพีพีจ้ะ น้องเหมียวเหรอคะ เหมียวเหมียวเหมียว น้องเหมียวสวัสดีค่ะ เหมียว อะไรคะ อ๋อ แมว แมวมอง ทุกคน น้องแมวมองไปไหนแล้ว แมวหนีไปแล้ว <laughs> นู่นเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะไผ่กันนะคะตามโปรแกรมทัวร์ เดี๋ยวเราไปเจอที่เกาะไผ่จ้า ทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ที่ เกาะไผ่หรือว่าเกาะไม้ไผ่นั่นเองค่ะบรรยากาศก็เป็นแบบทรายๆขาวๆอย่างนี้เนาะ แต่ว่าแดดก็ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงแต่ว่าสวยมากเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรูปเราต้องได้รูปที่นี่นะคะ ไปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูจ้า จะไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คของที่นี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คนะคะที่ทุกคนมาเกาะไผ่แล้วต้องถ่ายรูปตรงนี้ เดินอยู่บริเวณเกาะไผ่หรือว่าเกาะไม้ไผ่ Bamboo Island นะคะ เดี๋ยว มันมีเชือกข้ามนะ เชือกก็ไม่ได้ขวางกั้นอะไรเราได้นะจ๊ะ
เต็มเลย
ถ่ายกับห้องน้ำไหม
มีน้ำพัง
ปิ่นมาแล้วอ่ะ มีคนเขียนด้วย ปิ่นมาแล้ว ปิ่น
กินไหม
ตรงนี้มันเหมือนเขาเอาปูนมันทุบทิ้งหรอหรือยังไง ใช่จริง อุ้ย น้ำใสเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ หมดไปค่ะ หนึ่งทริปนะคะ one day เที่ยวเกาะพีพี ปิเละลากูนนะคะ แล้วก็ เกาะไผ่นะคะ1วันเต็มๆ ก็หมดไปแล้ว ครั้งหน้านะคะ จะพาไป review ที่ไหนอีก ติดตามชมนะคะสำหรับใครนะคะ อยากให้มีคลิปดีๆอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย